ธรรมชาติปล่อยมลพิษให้น้อยลงเนี่ยนะครับสะดุดหายไปเลยนะหลายประเทศในยุโรปตอนนี้เนี่ยบอกว่าเอาตัวรอดก่อนขอให้มีน้ำมันให้มีก๊าซธรรมชาติใช้ก่อนมลพิษว่ากันที่หลังนั่นเองนะครับหลังจากที่ทางกลุ่มประเทศบอลติกยกเลิกการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียเพื่อตอบโต้การใช้ปฏิบัติการพิเศษทางทหารของรัสเซียในยูเครนก็ทำให้หลายประเทศในภูมิภาคบอลติกยุโรปเหนือนั่นเองนะฮะรวมถึงเอสโตเนียต้องหันกลับมาใช้น้ำมันจากหินดินดานเท่ากับเป็นการทำให้ความพยายามที่จะเลิกใช้เชื้อเพลิงที่ก่อมลพิษรุนแรงต้องสะดุดลง ทั่วทั้งสหภาพยุโรปซึ่งก่อนหน้านี้ยุโรปเนี่ยมีการนำเข้าก๊าซจากรัสเซียมีสัดส่วนมากถึง40%และนอกจากใช้พลังงานน้ำมันจากหินดินดานแล้วรัฐบาลหลายประเทศในยุโรปเนี่ยนะครับยังต้องรีบเร่งในการหาแหล่งก๊าซอื่นๆเพิ่มเติมรวมทั้งการหาเชื้อเพลิงทางเลือกเพื่อทดแทนการขาดแคลนพลังงานในช่วงฤดูหนาวนี้ด้วย โดยฮันโดซัตเตอร์ประธานบริหารของบริษัท ST Energy กลุ่มพลังงานของรัฐบาลเอสโตเนียเปิดเผยว่าน้ำมันจากหินดินดานเนี่ยถือว่าเป็นตั๋วประกันสำหรับเอสโตเนียเพราะว่ามีแหล่งน้ำมันจากชั้นหินดินดานอยู่ในประเทศพร้อมระบุว่าฟินแลนด์และประเทศบอลติกอื่นๆทั้งลิทัวเนียลัตเวียเอสโตเนียสูญเสียการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียประมาณ 2.5 กิกะวัตต์ชั่วโมงซึ่งจำเป็นต้องหาพลังงานทดแทนอื่นเพื่อให้ประเทศเนี่ยยังมีไฟฟ้าใช้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ โดยการผลิตกระแสไฟฟ้า1เมกะวัตต์ต่อชั่วโมงจากน้ำมันชั้นหินดินดานปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงประมาณ1ตันฮะซึ่งใกล้เคียงกับการใช้ถ่านหินอ้างอิงจากตัวเลขเปรียบเทียบที่ประกาศโดยกระทรวงเศรษฐกิจของเอสโตเนียและสำนักงานข้อมูลพลังงานสหรัฐนะฮะสำหรับราคาไฟฟ้าใน3ประเทศบอลติกซึ่งก่อนหน้านี้เป็นผู้นำเข้าพลังงานของรัสเซียรายใหญ่พุ่งสูงถึง 4,000 ยูโรต่อเมกะวัตต์ชั่วโมงในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาส่วนอัตราเงินเฟ้อสูงเลยนะฮะทำสถิติอยู่ที่ประมาณ20%ด้วยกันนั่นเองนะครับ